หาอีกว่ะ
มาแล้วผมมาไหน เฮ้ยไม่เห็นเลข
นะฟิลเราว่าเราต้องใช้วิธีนี้กดติ๊กที่ตัวเอง
แต่ว่า
เนี่ย
ถึงที่ตัวเอง
อ๋อติ๊กที่ตัวเอง
กดติ๊กที่ตัวเอง
เนี่ยเอ็ก
อ๋อ
เออตรงนี้เอ็ก
เอ็กเห็นแล้วเห็นเอ็กแล้ว
มาแล้ว
ไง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  ไอ้เหี้ยภูมิบายบักอยู่
ขอด้วยคนขอด้วยคน
เราเอาไงดีกับพวกเราเอา <laughs> เอาไงดีกับพวกนั้นดีวะหมั่นไส้แล้วอ่ะ
เออแต่เราสู้ไม่ได้เราไม่มีปืนอ่ะ
ใช่เราไม่ปืนมาของแม่งเต็มจัดเลย
เราเดินบ้านเราเดินบ้านบ้านบ้านเราไปบ้านบ้าน
จัดไป
เราไปหาสักเมือง
จัดไปเราจะไปให้เงียบที่สุด
ตามมาตามมาไป
ไปให้เงียบที่สุด
ไอ้เหี้ยส่วนมากเราจะแพ้เพราะผีเนี่ยผีไม่ใช่มาเปิดเราอะ
ผีมันเปิดก่อน
ไอ้เหี้ยลืมสมัครนี่หว่า
<laughs>
อุ้ย
อุ้ยทำไมตัวรู้หินวะ
ตกเหว
ผมขอเวลาอีกสักสองสามสี่ชั่วโมงนะสมัครอะ
โอ้โหย
เฮ้ยผี
ด่านี้
สามสี่ชั่วโมง ไอ้เหี้ย
แฟนคลับ แฟนคลับ
ไม่ต้องกรีดพี่มาทุกวัน
ปล่อย
ไม่ใช่ผี
อืม
เฮ้ย ตัวอะไรกรีดอ่ะมีคนป่ะ
เฮ้ย
แคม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 มีเหรอไม่มีไม่เห็นนะ
มัน มันผมได้ยินเสียงเสียงตัวอะไรกรีดเลยเมื่อกี้
ผีหน่อย
กระเป๋า
ขอไปขอ
หน่อยอีกแล้ว
ไหนแล้ว
ให้พวกกูได้ฟังบ้างเอ้ยชีวิต
แต่เด้ไม่มีของเลย
เจอแต่ชิ้นส่วนคราฟอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ปืนใครเดินผ่านมาน่ะเอ้ยมีเจ็ดนัด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้นี่ผี
โอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วยตีหน่อยครับเออ อืม
เฮ้ยพี่ผีกรีดเต็มเลยมันมีคนแน่เลย
เมืองเดียวกัน
ใช่ ไม่มีปืนนะทำไมเนาะ
เอ้ยผมมีสิบสี่นัดผมมีสิบสี่นัด
อยากได้ขวานนะ
สิบสี่นัดนี่น่าจะฆ่ากันยากอีก
ผมปกป้องพวกพี่ได้
ยี่สิบนัดไม่ไม่ตายเลย
สิบสี่นัดผมก็ปกป้องพวกพี่ได้
เฮ้ยพวกพี่แทง พวกพี่แทงให้เองได้เว้ย
เออ
เองต้องใช้จังหวะนั้นยิงหัวมัน
เฮ้ยนี่ไงข้างหน้า ข้างหน้ามีบ้าน
เองชนะเองก็
ไปไปไป
เออยอม
เดี๋ยวฆ่าซอมบี้นี้ก่อน
เหมือนเป้า เหมือนเป้านิ่งอะทำเงี้ยเหมือนเป้านิ่ง
ฆ่าซอมบี้ตัวนี้ก่อน
เฮ้ยแล้วมันวิ่งติ๊กแต๊กอ่ะ เออแล้วโดนลุม
เออ
อ๋อเวลาตายมัน
หนังแม่งกรีด
เวลาตายแล้วมันจะวากนี่หว่าเพราะว่าเสียงอะไรเมื่อกี้
โอ้โหงี้ยิ่งน่ากลัวเลยดิอยู่ดีมันว้าขึ้นมาทำไงอะ ใครฆ่ามันอะ
เออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็คให้
ใครฆ่ามัน
มีคนปะเนี่ย
หึ
เฮ้ย
ตกใจใครต่อยต้นไม้วะ
ผมเจอมา เฮ้ย
เฮ้ยขวาขวานี่นี่นี่
ขอ
วิ่งสายแล้ววิ่งสายแล้ว
ตายยังตายยัง
ขอคนพี่นะ
โดน
ยังยังยังโอ้ยโอ้ย
โดนสองนัดโดนสองนัดโดนสองนัด
มีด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 มันใช้มีดฝากด้วยฟิว
ฝากด้วย
โอ้มาเด้เอ้ามาเด้ เออ
เชื่อมันจะเอาผม
ได้ได้ได้ ต่อยต่อย
หมดลูกหมดลูกหมด
เออ
สวัสดี
วิชาหมัดวิชาหมัด วิชาหมัดที่เราเริ่มเรียนมา เออเออ
เฮ้ยโดนโดนโดน โดน
หนีมันหนีมันหนี
โดนมาดิมึงจุ๊บเหรอมึงจุ๊บ
stamina หมดแป๊บนึงนะเดี๋ยวตามไป
โดน เชื่อ
วิ่งขาได้ปะ
ไอ้เหี้ยเชื่อผมจะแตกผมจะแตก ช่วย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 
แตกอาจจะแตกมาชุบก่อนก็ได้
นะผมดึงผมดึงเอ็กซ์
ดึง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  ผมยื้อให้ผมยื้อให้ ผมต่อยแล้วผมไล่ต่อยผมไล่ต่อยโดนโดน โดน
สวยสวยสวย
อุ้ยอุ้ยผมแตกผมแตกผมจะแตกช่วยที
วิ่งลงไปวิ่งลงไป
ผมเลือดไหลว่ะ
ผมเลือดแตกผมได้ปืนผมได้ปืนแทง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 หน่อยแทงหน่อยผมได้ปืน
แทงแทงแทง
stamina หมด stamina หมด
โอเคโอเคโอเค มันจังวะ
โดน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 เจ็บเจ็บมาก
stamina หมด stamina หมด
เจ็บมาก
มึงเป็นล้านบอสเลย
ก็มาดีก็มาดีมาดิมาดิ
หมูว่ากระจกมึงกระจอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่พี่
อุ้ยผมจะแตกผมอุ้ยเชี่ยเชี่ยผมจะแตก stamina หมด
ตีอยู่ตี
อุ้ยอุ้ยพี่ผมแตกผมแตกผมแตก
ไหลผมเลือดไหล
ชุบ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 
ผมเลือดไหลจะตายผมเลือดไหลจะตาย
มีปืนมีอะไรไหมเนี่ย loot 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 ของ
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ผมค้างมีมีปืนแต่ว่าไม่มีกระสุนนะเอาปืนไปดิ
ปืนอะไรอ่ะ
นี่ ที่ปืนเดินมีกระสุนอะไร
เฮ้ย เฮ้ยผม ทำไมผมหน้ามืดแบบนี้ผมกำลังจะตาย
เลือดไหล
น่าจะติดเลือดไหล
ผมก็เป็น
เดี๋ยวหาของก่อน
ทิชชู่
พี่ไปแอบข้างบน
ทิชชู่ใช้ได้ไหม
จะได้ ได้ได้ได้ใช้ได้
bandage bandage ใช้ได้
อ๋อเนี่ยเพิ่มแล้ว
ทิชชู่
ทิชชู่ทิชชู่ไม่ทำอะไร
มันเป็นผ้าพันแผลอะ
เอาเลยกดใช้ได้เลย
โอเคเลือดเพิ่มมาแล้ว
ผมเจอผ้าพันแผลพอดีเลยว่ะ
อุ้ย
ดวงว่ะวันนี้ดวง
ด้วย
วันนี้ดวงว่ะ
มาวะ
เอ้าปืนหาย
มีอะไรให้ปะเนี่ย
พี่พี่เจอปืนกระบอกนึงละ เจอนะเฮ้ยเนี่ยป้าย
ปืน หมดลูกแล้ว
ป้ายยามันต้องมีเอาไอ้เหี้ยโดนหาไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
โดนหาไปแล้ว ปืนผมหมดลูกแล้วว่ะ
ระวังนะไอ้ตัวนั้นมันเกิดเอ้ยมันมันก็เกิดที่เดิมไม่ได้นี่ว่ะเพราะมันไม่มีเพื่อน
อ่ะได้เวลาของเราแล้ว
ไป
ตาม
สองซอมบี้นะครับ
ชัยชนะแรกของเรา
ไม่มีรถพยาบาล
พยาบาล
นี่รถพยาบาล
เฮ้ยพี่มีบ้านตรงนี้เข้าฟาร์มยังอ่ะ
โอเคเดี๋ยวนะไอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ป่ะเมื่อกี้ เหมือนมันวิ่งไล่ใคร เอาอีกแล้วไม่ใช่ซอมบี้ดีแน่
ไม่มีใครเลือดลดไหมมาเอาเลือดกับผมผมมี painkiller นึง
ๆผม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  ไหนไหน
ผมเจอแต่ของคราฟแหละ อุ้ย
ไม่พี่
ขอบคุณครับ
เสียงเหมือนโดนต่อย
<laughs> เป็นรถไฟ
อ่าสดชื่น
เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย
ใครหิวข้าวป้าผมมีข้าว
ช่างมันนะปืน
หิวข้าวเหรอ
ใครหิวป้าผมมีนะ
โอ้ยพี่มีข้าวเพียบเลยตาเนี้ย
มีแต่ข้าวไม่มีปืนเลย
<laughs> แต่ดีนะว่าว่าเกมภาคนี้แม่งเด้งเลือดเด้งได้
ใช่พยายามแม่ง
แต่อาหารต้องสูงมั้ง
จมอ่ะ
ปืนอะไรวะเนี่ย
ใครยังไม่มีปืนพกบอกนะมีสองกระบอกตอนนี้
ผมมีแต่ว่าไม่มีกระสุน
เนี่ยตอนนี้พี่มีสามกระบอกแล้วเนี่ย ไม่พี่พี่พี่มีกระสุน
แล้วผมได้กระสุนมาละ ปืนพกสิบนัดปืน ปืน เอ เค เหรอวะอีกยี่สิบ
บอก เลยว่ายิงกันมันล่ะ
ให้เรารอดักปะเผื่อมีคนมา
ได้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  มีแน่แน่พี่มั่นใจ
ปืนพกสองกระบอกแค่ใครเล่นปะ
พี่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 มีปืนละ
ไม่ไม่ไม่ผมอันนี้แหละ
อารมณ์อารมณ์เหมือนโดนถอดกระสุนไป
อืม
ใช่ผมถอด
ก็น่าจะปืนพี่แล้วมั้ง <laughs> รอฟังเสียงแล้วนะ แต่พี่ว่าไอ้พวกนั้นอะเล่นเป็น
ผมกำลังส่อง
น่าจะแบบ รอ
ไปหาของเพิ่ม
เฮ้ยมีคนมาไอ้คนเดิมคนเดิม
คนเดิมเหรอพี่
ไหนพี่ฝั่งไหน
คนเดิมอยู่หลังบ้านตอนนี้ E ฝั่ง E หลังบ้านมันอยู่ชั้นล่างเลย
ฝั่งอีหลังบ้าน
ใช่ใช่
อีกบ้าน
มาจากกลางขึ้นมานะระวัง
มันไม่มีของมันไม่มีของ
ใช่ใช่ใช่
เอามีดฟันมัน
เฮ้ยอะไรวะได้เริ่มใหม่ งงมากเลย
ลงไปบ้านลงไปปะ
บ้าไปฟันมันสักพักไม่เอาปืน
เอาดิ
อาร์ พี จี มายิงเรา
<laughs> เดี๋ยววะ
หาตัวมันอยู่แถวเนี้ยแหละ
ได้เวลาพวกกูออกล่า
โดนกู
ไม่ไปไหนวะ
เอ้ยอยู่ข้างนอกบ้าน
อะไรพี่
อยู่นอกบ้านบ้านอยู่นอก
นี่ไงนี่ไงนี่นี่
ยิงกันสนั่นยิงกันสนั่นและยิงกันสนั่น
เออมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ก็มาดีก็มาดีชุบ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 
สวยชุบพี่ก่อนครับชุบหน่อยครับ
เดี๋ยวผมซ้ำมัน
เฮ้ยมันมีคนวิ่งออกอะ
เอามันมันกดตายมันกดตายมันกดตาย
ผมได้ยินเสียงว่า
แม่งเลยไป
เอามาเชเต้เลยสัน
ผมได้ยินเสียงคน
แผนกแทงว่ะ
<laughs> ชัยชนะที่สองของเรากับคนแรก
อุ้ยพี่ว่าใครเลือดน้อยๆเนี่ยแม่งฆ่าตัวตายได้เลยนะเลือดแม่งเด้งมาครึ่งหนึ่ง
เออโกงเกิน
เลือดผมลด
เออ ถ้าสิ่งที่
ใช่เลือดผมลด
เอง
ฉันถือไม่ไม่ได้มีกระสุนแค่เจ็ดนัดนะมึง
<laughs>
เอ้ยเลือดเลือดลดว่ะต้องใช้อะไรอ่ะอ๋อ
เอ็กติด ไอ้ผ้าพันแผล
ต้องใช้ bandage ต้องใช้ bandage หรือไม่ก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันหาย
อ๋อโอเค
เราไปฟาร์มที่อื่นไหมหมดแล้วอ่ะ
หายละ
ป่าป่าป่า
เข้ามาแล้วอะ
ไอ้ยคุณซีมาเหรอ
ตีเข้ามาแล้วเหรอ
ดิดดิดพวกเราดิด
ใช่
มาดิเราไปที่สี่เลย
ป่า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  ชวน
ออกเลยใช่ไหม
ออกเลยออกใกล้ๆกัน
ออกเลยออกเลย
จะได้กลับมาที่เดียวกัน
เดี๋ยว
แหม
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมา
เกี่ยวกับการปั๊ม
เอ้ยคนมา
ใช่มีคนมา
เฮ้ยชิบหายพี่กดออกมาแล้ว
ชิบหายแล้วเอ็ก
น่าน่าจะคนเดิม
รีบกดออกมา รีบกดออกมาดีกว่าจะได้ไม่เสียปืน
เห็นปะ
<laughs>
เฮ้ยแตกแตกแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วแตกเฮ้ยเพื่อน
มันแตกใช่ไหมเอ็ก
โอ้ยเยอะเยอะเยอะสมพงษ์ไปเถอะไปเถอะมันเยอะ
เดี๋ยวพี่ชุบตัวทีทีขอขอชื่อหน่อย
ออก เอ็กออกเอ็กออก
ออกวะ
คลิกขวา ออกออก
ยังไงอะ
ออกได้ออกได้
เลยออกเลย
แล้ว
ผมออกยัง
อี เอส ซีทางขวา
ผมสมัครภาพไงอ่ะ
บนขวา
เอ็กซ์ฝั่งมือบน
ออกได้เลย
ยังไงวะยังไงอะยี่ตี
บนบนบนขวากดกดบนขวาแล้วก็กด yes ออกมาเลย
ได้ปะได้ปะ
ยังไงวะมันมันมันขึ้นรูปตัวละครอะ
กด E
บนขวาอ๋อ
เฮ้ยกูลนตามแล้วเนี่ย
E X C เสร็จมุมขวาจะมีตัวออก
มุมบนขวาเออ
ได้ไหม
ที่เป็นปิดเครื่องอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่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 ถึงแม้มันจะบอกว่าปิดเครื่องแต่มันไม่ปิดเครื่อง
ใช่ใช่
อ๋อโอเคก็แล้ว
ตั้งภาพแล้วต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่สิ เฮ้ยเอาว่าตื่นเต้นว่ะ มันจัดแล้ว
เฮียมัน มันขี้ฟ้องอ่ะฟ้องเพื่อนอ่ะ
คีย์บอกว่ะ
ขี้ฟ้อง
โอ้โดนลุมครับช่วยผมด้วย
เฮียเขาปั่น โอ้ผมมีเงินพันหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้โห
ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย
안 녕하 세요
นั่นเลยสิมึง
ไอ้ผมลดรอยเท้าเออ
เอออยากได้รถไล่เท้าอ่ะ
นี่ได้ดอกใหญ่
น้องพี่ซื้อมาแล้ว
อือต้องภาพอย่างนี้สิ
โอน